ย้อมผ้าเนี่ยกี่รูปแบบ
ที่อาสมวงสนิทของเรานะคะ มีการสอนย้อมผ้าอยู่สองวิธี คือ หนึ่ง วิธีย้อมเย็น สอง วิธีย้อมร้อน แต่ว่าวิธีย้อมเย็นเนี่ยเรายังไม่ได้เรียนรู้ค่อนข้างที่จะแบบแน่ชัด แต่ว่าเราสามารถที่จะบอกขั้นตอนได้ว่าวิธีการย้อมเย็นคือเขาจะนิยมทำกับย้อมคาม ซึ่งในการย้อมเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนในการแช่ตัวผ้าไว้ สอง คือวิธีย้อมร้อน ย้อมร้อนเนี่ยเราจะสอนกลุ่มค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะว่าขั้นตอนและวิธีการ ซึ่งมันสามารถที่จะเอาไปนำไปใช้หรือว่าไปทำเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวก วิธีการก็คือเราเอาเปลือกไม้มาแล้วก็มาเปลือกแต่ <laughs> อาจารย์ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพูดไปได้เลย
แต่ละชนิดนี่จะใช้แต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกัน บางชนิดจะใช้เปลือก บางชนิดจะใช้ใบ บางชนิดจะใช้แก่นของเขา หรือบางชนิดจะใช้ดอกของเขาเลย ในการเอามาต้ม ต้มเพื่อเป็นสีหลักของการทำ ทำสี สีย้อมร้อนนะคะ วิธีย้อม ย้อมเย็นนะคะ การเตรียมก็คือว่าถ้าเราได้สีต้นคามมานะคะ เราก็เอาสีคามค่ะ แต่ว่ามันต้องเลี้ยงทิ้งไว้ประมาณ คือเลี้ยงไม่ให้คามเขาตายอะค่ะ แล้วเราก็เอาใส่ในภาชนะ ซึ่งวิธีการดูก็คือว่ามันจะมีกลิ่นของ ของคามเลยอะค่ะ แล้วเราก็เอา เอาผ้าเนี่ย ผ้า ผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าที่เราจะย้อมเนี่ย ส่งใส่ลงไปในนี้ แต่ว่าเราต้องเที่ยวมาดูแบบพลิกกลับไปกลับมานะคะ เรื่อยๆ ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะคะ ถึงจะเห็นว่าสีมันจะติด แต่ถ้าคามตายสีมันก็จะไม่ติดอะค่ะ วิธีการย้อมร้อนนะคะ หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเลือก ถ้าเป็นนนทรีเนี่ย นนทรีเราจะใช้เปลือก แต่ถ้าเป็นขนุนเราจะใช้แก่นของเขา แต่ถ้าจะเป็นมะม่วงเนี่ยเราจะใช้ใบ ก็วิธีการก็คือเราก็นำใบของเขามาล้าง ถ้าใช้มะม่วงนะคะ นำใบของเขามาล้างแล้วก็สับให้ละเอียด สับให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็เอามาต้ม ต้มทิ้งไว้จนสีของเขาจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองอะค่ะ ใบของเขาโดยสังเกตได้ที่ใบของเขา เราใส่น้ำประมาณท่วมเสมอกันเลยนะคะ กับ กับใบไม้ ถ้าเราใช้ใบไม้ก็คือท่วมระดับเดียวกันกับใบไม้ ถ้าเป็นเปลือกก็ ก็คือต้องหนึ่งอัตราส่วนก็ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าสีมันจะได้เข้มข้นในการทำ แล้วเราก็ต้มทิ้งไว้ประมาณหนึ่ง หนึ่งคืน โดยการใส่ใส่เกลือเข้าไปด้วย เกลือเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ ให้สีมันซึมเข้าไปได้ดีขึ้นนะคะ ใน ในน้ำตอนที่เราต้มอะค่ะ ก็คือใส่เข้าไป พอเสร็จทีนี้ถ้าดีก็คือถ้าเราไปทำใช้เองเราก็กรอง พอเสร็จแล้วตอนที่เราจะเอาผ้ามาต้มอะ กรองเอาเปลือกไม้หรืออะไรออกทั้งหมดเนี่ย กรองออกมาแล้วก็เอาแต่น้ำเขานะคะ มา อันนั้นคือสีหลักในการทำแม้ทุกชนิดเลยนะคะ เหมือนกันหมด ก็คือว่าเวลาเราต้ม ต้มสีหลักเนี่ย แล้วก็วิธีการมันจะมีการล้างอีกเนาะ แต่เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ โอเค สีวัสดุที่เราเอามาใช้นะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นที่หาได้ในอาสมของเราเนาะ เพราะว่าเราจะเน้นที่นี่คือเราจะเน้นว่าอยู่แบบเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ เราก็คือว่าสิ่งไหนคือเราพยายามหาเองไม่ค่อยจะซื้อหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยดูว่าที่นี่ต้นไม้อะไรเราเยอะ เหมือนที่นี่ก็จะเป็นนนทรีเหมือนนนทรีเนี่ยเขาก็จะให้โทนออกไปทางสีส้ม สีน้ำตาล ถ้าเป็นใบมะม่วงก็จะให้ ให้สีเขียว สีเขียวตั้งแต่เหลืองถึงเขียวขี้ม้า เขาก็จะให้สีนี้ แต่ถ้าเหมือนเหมือนฝางเนี่ย ฝางเราก็เขาจะให้สีฝางเราก็จะใช้แก่นข้างใน ซึ่งเราจะไม่ค่อยนิยม เพราะว่าเหมือนฝางเนี่ย ที่นี่ของเราต้นมันจะมีอยู่ไม่ไม่ค่อยเยอะ แล้วเราจะเอาไปทำน้ำฝางให้คนที่มาที่นี่ทานด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราเคยทดลองทำกัน ฝางเนี่ยก็จะได้ตั้งแต่สีชมพูจนถึงสีม่วง สีชมพูจนถึงสีม่วงเลยนะคะ แต่ตัวที่ทำให้สีเขาแตกต่างกันอย่างที่ได้พูดออกมา มันจะมีตัวล้างคือน้ำด่าง น้ำปูน ปูนแดงเคี้ยวหมากค่ะ แล้วก็น้ำโคลน ซึ่งเราจะใช้อยู่สามชนิด สามชนิด แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ในการที่จะทำสีอื่นได้ด้วย หมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปล้าง ถ้าเราอยากทดลองก็คือเอาไปล้างน้ำฝน หรือว่าล้างน้ำสนิม ซึ่งจริงๆแล้วสีของสนิมอ่ะจะให้สีที่ค่อนข้างที่จะสด เข้ม แต่ว่าที่นี่เราได้ตัดออกไป เพราะว่าบางทีเด็กๆเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย เราก็จะไม่ได้เอามาสอน เพราะว่ากลัวว่าแผลแล้วจะเป็นบาดทะยักเป็นอะไรเงี้ย ก็เลยตัดออกไป แต่ว่าสีหลักๆเราก็จะใช้สามสี ซึ่งมันหาง่ายในการตัวทำปฏิกิริยาค่ะ ก็คือด่าง ด่างก็ได้จากขี้เถ้า หรือว่าสารส้มที่เราใช้นะคะ อันนี้จะให้โทนสีอ่อน แต่ถ้าเป็นปูนแดงเนี่ยจะให้โทนสีเข้มขึ้นมา แต่ถ้าโคลนนี้จะทำให้สีเขา เข้มแล้วก็แตกต่างจากเพื่อนมากที่สุดเลยอะค่ะ ถ้า ที่อาสมของเรานะคะ ถ้าใช้ผ้า จริงๆแล้วผ้าที่แนะนำว่าให้เอามาย้อมสีธรรมชาติเนี่ย เพราะว่าสีธรรมชาติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะระยะเวลาการใช้งานของเขามันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ อายุการใช้งานนะคะ เพราะว่าสีของเขามันจะซีดเร็ว ถึงแนะนำว่าให้ใช้ผ้าฝ้าย ผ้าลินิน ผ้าที่มันเป็นเนื้อใยแบบค่อนข้างที่จะโปร่งไม่ไม่อัดแน่นนะคะ หรือว่าเสื้อยืดของเราที่แบบใช้แล้วอะไรเงี้ย เสื้อยืดตาห่านหรืออะไรเงี้ย อันนั้นก็จะติดสีดี ซึ่งถ้าเป็นผ้าลื่นๆเลยเงี้ยจะไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่ามันจะ มันจะได้สีไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ม ไม่ได้ไม่ได้ดังที่เราต้องการนะคะ ลวดลายบนผืนผ้าของเราก็จะมีหนึ่งเราจะเรียกว่าลายสำเร็จเนาะ ก็คือเราสามารถทำลายตามที่เราต้องการได้เลย อย่างเช่นยกตัวอย่าง ดอกไม้เราก็วาดเป็น ออกแบบในไม้เป็นดอกไม้ไปเลย ถ้าเราเป็นหัวใจเราก็วาดรูปหัวใจแล้วก็ทำเป็นใส่ในแบบของเราค่ะ แต่ว่าเวลาทำออกมามันต้องทำเป็นคู่นะคะ เพราะว่าชุดหนึ่งต้องเอามาประกบในผ้าเพื่อให้เขาเกิดลายกัน ซึ่งตัวเนี้ย เราเขาจะเป็นที่ค่อนข้างที่จะนิยมสำหรับคนที่กลัวว่าตัวเองจะแบบ มัดลายหรืออะไรเงี้ยไม่เป็น วิธีที่สองคือออกแบบเองเลย โดยการเราก็จะมารู้สอนถึงเทคนิคการพับผ้าแบ่งชิ้นงาน แล้วก็จะมัด อันนี้คือวิธีการมัดก็เกิดจากใช้หนังยาง ใช้ไม้ไผ่ หรือว่าใช้เชือกฟาง วัสดุที่เราสามารถหาได้ในพื้นที่ของเราเลย แม้แต่เหรียญอะไรอย่างเงี้ยก็เอามามัดได้ ซึ่งลายต่างๆเนี้ยเราก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ โดยการเราก็เอาอย่างเงี้ยค่ะมาลองมัดดู แต่ว่าเน้นที่วิธีการการมัดเนี่ยคือเราต้องสามารถที่จะ จินตนาการได้นะคะ คือตัวนี้มันจะใช้จินตนาการค่อนข้างที่จะเยอะว่าอะถ้าเราวาดรูปแบบนี้มันจะออกมาเป็นลักษณะยังไงอะไรเงี้ย คือคนคนนั้นต้องต้องพยายามคิดหรือว่าเรียนรู้ไปกับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสีผ้าแนะนำว่าให้ใช้โทนสีที่อ่อนนะคะ เพราะว่าสีธรรมชาติเนี่ยของเขามันจะความเข้มข้นมันน้อยกว่าสีเคมีอยู่แล้วเนาะ เราเลยแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเหมือนผ้าที่เราจะมาย้อมคือผ้าสีขาวหรือว่าผ้าสีโทนอ่อนๆนะคะ สี สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน ถ้าสมมุติว่าเราใช้สีดำหรืออะไรเงี้ยถามว่าย้อมได้ไหม ย้อมได้ แต่ว่า ตัวเราก็จะไม่เห็นสี เพราะว่ามันเป็นสีพื้นของเขาอยู่แล้วว่าสีดำอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้สีที่ติดออกมาคือมันแค่จะทำให้เข้มขึ้นเหมือนผ้าสมมติว่ากางเกงยีน เหมือนพี่คนนึงเขาเคยเอาเอาสีผ้าสีเข้มที่เขาใส่กางเกงสแล็กอะค่ะมาลองย้อมดู ซึ่งมันก็จะแค่ว่าจากสีที่มันเป็นด่างๆ มันอาจจะช่วยแค่ว่าไม่ให้ไม่ให้เขาด่างขึ้น แต่ว่าเหมือนเอามาย้อมเนี่ย ก็คือต้องย้อมในสีที่มันเข้ม อย่างเช่นนนทรีเนี่ยเขามีเขามียางนะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะ ทำให้สีมันเข้มขึ้น ก็คือต้องย้อมด้วยสีเข้มเท่านั้น ถ้าย้อมด้วยมะม่วงก็จะไม่เห็นผลอะไร หรือว่าอัญชันหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นผลอะไร สมมุติว่าเหมือนเราเราย้อมสีเอาสีที่ชัดเนาะ เหมือนนนทรีเนี่ยที่นี่จะนิยมในการล้างทำมากที่สุด เพราะว่า ต้นไม้ สีธรรมชาติเนี่ยคือต้องเป็นต้นไม้ที่ตระกูลที่มียาง มันถึงจะให้สีที่ค่อนข้างที่จะเข้มหรือว่าสีที่ติดทนนาน สีเข้มทีเนี้ยพอสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าเราเอาสีเอากางเกงมามาย้อมสีสีนนทรีซึ่งพอเราไปล้างเหมือนที่บอกนะคะ น้ำด่างก็จะให้สีออกโทนออกส้มๆอ่อนๆเนาะปูนแดงก็จะให้สีสีเข้มขึ้นมาโคลนเนี้ยก็จะให้สีแตกต่างไปเลย ซึ่งถ้าเราล้างโคลนเนี่ยตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะอยู่นาน เพราะว่าพอเพราะว่าสีเขามันเข้มที่สุดใช่ไหมคะ มันก็จะแบบให้โทนสีที่แบบ อยู่ได้นานที่สุดนะคะ ทนทนที่สุด โทนสีเข้มอะค่ะจะได้อยู่ได้ได้นานกว่าเพื่อน วิธีการย้อมสีธรรมชาติที่อาสมวงสนิทของเรานะคะ มีอยู่สองวิธีด้วยกัน แต่วิธีที่นิยมกันก็คือว่าหนึ่งคือวิธีย้อมร้อน ซึ่งมันจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะ สั้นและก็เร็วสะดวก สามารถเตรียมขั้นตอนแค่หนึ่งวันก็สามารถทำได้แล้ว วิธีย้อมเย็น มันจะเตรียมอุปกรณ์ และก็ระยะเวลาที่ทำค่อนข้างที่จะยาว ซึ่งอย่างน้อยต้องประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนขึ้นไป แต่ย้อมร้อนเป็นที่นิยมสำหรับอาสมของเรานะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการเตรียมค่อนข้างที่จะสั้น และก็รวดเร็วสะดวก เหมาะที่จะสอนเด็กๆที่มาในคอร์สระยะสั้นๆ วิธีย้อมร้อนและย้อมเย็น สีที่ได้จะเป็นสีที่มาจากธรรมชาติ เพราะว่าที่นี่เราเน้นคือใช้สีธรรมชาติ ซึ่งก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาจากธรรมชาติ เพราะว่าเราเน้นว่าคือหนึ่ง อยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกัน แล้วก็ไม่เป็นไม่ไม่ไม่เพิ่มมลภาวะให้กับให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็จะเน้นอย่างเงี้ย เหมือนแม้แต่ที่ที่บอกไปเนาะ เหมือนอย่างที่น้ำที่ใช้ล้างอย่างเงี้ย ก็จะเป็นน้ำด่าง ซึ่งก็ได้มาจากขี้เถ้าที่เรา ก่อฟืนในการต้ม หรือว่าปูนแดงก็จะเป็นปูนแดงที่เคี้ยวหมากเนาะ มันก็จะไม่ค่อยนี่แล้ว โคลน โคลนก็เป็นได้จากดินโคลนของเราที่เอาขึ้นมา ซึ่งทุกอย่างพอกลับไปสู่ธรรมชาติ หรือว่าเราสวมใส่เนี่ยก็คือไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อต่อเราแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ